มื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขอาจารย์สายบุญวัดป่านะคะงวดที่ผ่านมานี่เลขอาจารย์เลขสูตรคำนวณเลข ธูปเลขความฝันบ่เข้านะคะ เขาเลขรถเจาะบาดาลพี่น้อง นะคะ เพิ่นบอกว่ารถเจาะบาดาลยามใดมันชอบออกนะคะ รถคันนี้นะคะ ทะเบียน9201นะคะ9201มันแล้วก็ออก209นะคะ ออกอีหลีรถเจาะน้ำบาดาลนะคะนนทิยาก็ลงคลิปให้อยู่นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้อาจารย์บอกว่า จะเป็นทะเบียนรถทรงหินทรงทรายมันชอบออกสองโตล่างนะคะ สองโตล่างเป็นรถทรงหินทรงทรายหรือรถทรงบุญเพิ่นบอกว่าชอบออกสองโตล่างให้มาแล้วนะคะ จะเป็นเลขทะเบียนรถโตใดเน้นสองโตท้ายนะคะ จะเป็นโตใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์ เมื่อตะกี้นนทิยาโอนเงินไป600 บาทเป็นเงินของ FC เพิ่นร่วมทำบุญ สร้างศาลาการประเรียนกับเจ้าน้ำบาดาลคุณธนิดาเขียวเพชรพร้อมครอบครัว300 บาทที่ช่วยร่วมเจาะบาดาล แล้วก็คุณ ชุธามณีนะคะ จุนะ
ครับผม
จุธามณี300 บาทนะคะ ที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้โอนไปแล้วเมื่อตะกี้นี่600 บาทค่ะ
ครับครับผมครับครับครับขอบพระคุณนะครับน้องหลายๆนะครับเนาะ ครับ
ค่ะ
ขออนุโมทนาสาธุบุญครับ
บ่รู้ว่า FC โชคดีบ่ที่เพิ่นไอ้เลข <laughs> รถทะเบียนรถเจาะบาดาลนะคะ อาจารย์กับเขาอยู่3 ตัวต้นเป็นทะเบียน 920นะคะ
ครับ ครับ เคย แม่นอีหลีนะครับเคยมาเพิ่นเคยมากับมา
เข้า3ตัวเลย
แล้วผมก็มื้อนี้ผมก็ถือว่าก็ได้โชคอยู่นำรถอยู่ผมก็ได้โต๊ดล่ะครับ
ดีใจนำค่ะ
ครับผมก็ซื้อ ครับ920พอได้ทำบุญมื้อนี้ก็เลย นำปูนนะครับปูน กับหินกับทรายมาไว้วัดครับผมเพื่อเพิ่นสิก่อสร้างครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะโมทนาบุญนำค่ะ
ครับ ครับผมก็เลย
งวดนี้ พระครูเพิ่นฝันหรือบ่คะอาจารย์
ก็ยังบ้านนี่ ฝันครับเพราะว่าผมมาไอ้ช่วง เพิ่นเข้ากุฏิเบิดแล้วนะครับมันจะสายๆบ่ค่อยได้พ้อเพิ่น
ค่ะ
ครับแต่ว่าผมก็ได้เอา หินเอาปูนเอาทรายไปลงไว้ที่วัดครับ
ค่ะ
แล้วก็ นั่นละมีตัวเลขทะเบียนรถละเพื่อเพิ่น ให้โชคให้ลาภคือเก่าครับ
ทะเบียนรถคันใดค่ะอาจารย์
ทะเบียนรถนะมาส่งปูนกับทรายครับผม
ค่ะ
เพราะว่าไอ้ก่อนหน้านี้ผมก็เอาปูนกับหินทรายกับไปเฮ็ดห้องน้ำก็เคยออกทะเบียนรถจังซี่ล่ะ
ค่ะ ทะเบียน
ครับเลข
เลขรถหกล้อป่ะคะอาจารย์
ครับผมเป็นรถหกล้อเพิ่น เอาหินเอาปูนเอาทรายมาครับว่างวดก่อนก็เป็นรถหกล้อนี่แหละก็ออกทะเบียนเพิ่นแม่ก็เลยว่า
ค่ะ ค่ะ
เทียบเพิ่นเป็น รถ ส่งบุญเนาะครับเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ แม่นค่ะ
รถส่งบุญคือว่าหั่นล่ะก็ว่าอยู่ผมก็ เด็กเคยออกอยู่เด้ก็เอาเพิ่นไปจ่อใส่ก็ออกหมดครับเคยกลับมาอยู่แต่กลับมาเป็นตัวโตเนาะจะได้อยู่
อื ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับครับ ก็เลยเห็นส่งรูปให้คุณนนทิยาล่ะเพื่อ ตัวเลขทะเบียนรถเพิ่นสิเป็นมีโชคมีลาภอีกเนาะครับเนาะ
เว้าเลยค่ะอาจารย์ตัวใดเพราะว่านนทิยา FC เพิ่นบ่เห็นนำดอก เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เข้าไลน์นำนนทิยา
ครับ ทะเบียนรถนะครับเด้อทะเบียนรถก็4839ครับผม
4839
ครับ
สิบ่ได้ตัดคู่หน้าคู่หลังบ่ค่ะอาจารย์งวดที่ผ่านมานี่เข้าสามตัวโต๊ดเข้าคู่หน้าเนาะค่ะ
ครับครับก็ไอ้คุณนนทิยาก็ตัด483ไปนั่นนะครับ
อืม อ๋อเลขรถ
แล้วก็483แล้วก็839จังซี่นะครับเนาะ
483แล้วก็839
ครับ
ถ้าเลข
ถ้าตัวหนาก็คือตัวหนาก็เป็นสิเป็น39ครับเนาะ
ค่ะ ถ้าเลขสองตัวมันจะเป็นตัดได้48 83แล้วก็39แม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับครับผมครับ
39หรือ89เนาะ เอา
ครับ
ตัดให้เพิ่นเป็นแนวทาง
เน้นเลข 3ล่ะครับเพราะว่า กับ เน้นเลข3ล่ะเพราะว่าผมคิดว่าเลขคำนวณมันมี3ไหมวันนี้ผมก็ชน3อยู่
อ๋อเน้นเลขสาม ค่ะค่ะ เน้นเลขสาม
ครับครับ ครับผมก็คิดว่าถ้าเลขทะเบียนรถเพิ่นมาก็จะเป็น83กับ39นี่แหละครับผม
อืม83กับ39 เลขรถส่งหิน
ครับ
ทราย มันเคยรถส่งหินส่งทรายนี่
ว่า
มันเคยออกสามตัวหรือสองตัวค่ะอาจารย์ที่ผ่านมา มันเคยเข้าสามตัวคือรถเจาะบาดาลบ่ค่ะอาจารย์
ที่ผมไปส่งวัดหลวงไอ้คู่บางวดนั่นก็ออกสองตัวล่างตรงๆเลยออกท้ายตรงๆเลยครับไปงวดที่ออก 85 ครับผม
อื ม ออกข้างล่างออกสองตัวท้ายตรงๆ
ครับ แต่ว่ารถจอน้ำบาดาลนี่สามเที่ยก็ออกแบบนี้แหละครับผม
อื ม <laughs> อาจารย์ก็บ่เว้าเนาะว่าเจาะยามใดมันชอบออกข้างหน้าเด้อสามตัวข้างหน้า <laughs> โอ้ย
ครับ จอย่ำใดออกย่ำนั่นแม่ผมก็เลยว่า
โอ้ยยามใดสิเจาะอีกอาจารย์
ก็น่าจะมา
<laughs> มีโครงการสิเจาะอีกบ่เดือนนี้
ครับจังว่าเบิ่งผมกับเบิ่ง วัดเพิ่นที่เพิ่นบ่ทันได้สร้างบ่ทันได้แล้วน่ะแต่ว่าไอ้รถแบบนี้ก็เคยออกหลายเที่ยอยู่เมื่อกี้ผมก็เอาปูนเอาทรายไปเทอยู่พุ่นก็ออกแบบนี้ล่ะ
อื ม อืมทะเบียนเป็นเต็มเต็ม
ครับออกทะเบียน
เป็น
ครับแบบไปส่งยามใดก็ออกยามนั้นจังซี่แหมเป็นรถส่งบุญไหมครับเพิ่นอาจสิเฮาเฮ็ดบุญแล้วเพิ่นก็สิให้จังซี่แหม
4839 อ๋อรถส่งบุญ โอ้บ่แน่นะคะอาจารย์
ครับ
ไอ้ 4839
ครับหลายวัดอยู่ ครับหลายวัดอยู่ที่ผมไปส่ง วัดน้ำบุญอยู่ไกลๆตะกี้ผมไปส่งเอาหกล้อไป
อื
ส่งกระเบื้องจังซี่ล่ะก็ออกเลขเขาเจ้าก็ถือเขาเจ้าก็ได้นำอยู่
ม อืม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 
ส่งยามใดออกยามนั้นก็เลยว่าแบบมื้อนี้ก็เลยไอ้ โชคดีแล้วล่ะได้เห็น โชคลาภเล็กๆน้อยๆแล้วเนาะระวังเจ้าน้ำบาดาลมันก็เลยเอาหินเอาปูนเอาทรายมาถวายเพิ่นครับ
ค่ะค่ะค่ะโมทนาบุญนำค่ะ
ครับเพื่อครับก็เลยบอกเพิ่นอยู่ดอก
ค่ะค่ะ
เลขอยู่ดอกทะเบียนรถก็ให้เป็นโชคเป็นลาภเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับเพื่อ
อ้าว
เพิ่นให้บุญ
ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับขอบพระคุณคุณนนทิยานะครับกับ FC นะครับเด้อร่วมทำบุญมากกับผมกับที่นำเก็บสะสมไว้ไป
ค่ะ
ถวายนะครับทางวัดนะครับคอยเฮ็ดคอยสร้างร่วมกันครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์สายบุญวัดป่านะคะเพิ่น ก็ให้เป็นแนวทางนะคะเป็นเลขทะเบียนรถนะคะสรุปแล้วว่าในคลิปนี้เป็นเลขทะเบียนรถทรงหินทรงทรายนะคะอาจเป็นเลขรถทรงบุญก็ได้นะคะเพิ่นบอกว่าเคย เจอแบบนี้แล้วก็เข้านะคะส่วนมากรถทรงหินทรงทรายนี่มักจะเข้าสองตัวท้ายหรือทะเบียนรถจะออกตัวท้ายเพิ่นเน้นเลข3นะคะทะเบียนรถเต็มๆนี่เป็น4839นะคะตัด3คู่หน้าจะเป็น483 3คู่หลังจะเป็น839นะคะ ตัดคู่หน้า2ตัวจะเป็น48ตัดกลางจะเป็น83ตัดท้ายจะเป็น39เพิ่นเน้นติดเลข3นะคะเน้น83กับ39ตัวกันนนทิยาเขียนให้คือ89นะคะกันเลขโต๊ดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สายบุญวัดป่านะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกันแนวทางของอาจารย์สายบุญวัดป่านะคะเดี๋ยวไปเบิ่งรถส่งหินส่งทรายนำกันนะคะ นะคะงวดที่ผ่านมารถเจาะบาดาลเป็นแบบนี้เด้อค่ะ ทะเบียนรถเจาะบาดาลนะคะ เจาะน้ำบาดาลนะคะ ออก มันเป็นทะเบียน 9201 นะคะ เลขออก 209 นะคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้เป็นทะเบียนรถทรงหินทรงทรายนะคะ เพิ่นบอกว่าเป็นรถทรงบุญนะคะ เคยออกคือกันชอบออกสองโตท้ายของทะเบียนรถนะคะอ้าวงวดนี้เป็นโตนี้เด้อพี่น้องโตนานี่มันบ่ชัดนะคะ โตนาบ่ชัดแต่ว่าอาจารย์เพิ่นยืนยันว่าเป็น 4839 นะคะ มันชัดแต่839นี่ชัดเจนพี่น้อง FC นำมัน3ตัวท้ายนี่แหละเพิ่นบอกว่าชอบออกติด ชอบออกสองตัวท้ายตลอดเท่ากับเน้นเลข3อาจารย์บอกว่าเลขงวดนี้มี3ให้เน้น83กับ39นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์วัดบุญ อาจารย์สายบุญวัดป่านะคะ หนาวพี่น้องว่าพิษว่าถือขอโทษขออภัยให้โชคดีโชคมาน้ำกันเด้อค่ะ